สวัสดีค่ะ Littlebird Diary วันนี้พามาพักผ่อนกันที่ Masa Pool Villa สัตหีบค่ะ ที่นี่เป็นบ้านพักสองหลังนะคะ หลังหนึ่งอยู่ได้สูงสุดถึง สิบสอง คน เป็นบ้านพักสไตล์ญี่ปุ่นที่มีสระว่ายน้ำพูลวิลล่าอยู่ตรงกลาง เรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า เปิดเลย
เชิญค่ะ
อาริกาโตโกไซมัส
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ อ่า เรามาถึง Masa Pool Villa นะคะ อ่า
ข้างบนมีหนึ่งห้องนอนนะคะ
ห้องนอนด้านบนค่ะ อันนี้จะเป็นเตียงห้าฟุตนะคะ แล้วก็ เป็นห้องส่วนตัวแต่ว่าต้องใช้ห้องน้ำข้างล่าง
อ่านี้ห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำข้างล่างนะคะ ไหนดูซิ
ค่ะ
อ่าห้องน้ำรวม
อันนี้เป็นสองห้องนอนนะคะ
ไหนดูสิคะ อ๋อ ห้องนอนสองเตียงนะคะ มีเตียงห้าฟุตสองเตียงนะคะ
อันนี้เป็นห้องน้ำด้านหลังเป็นถังออนเซ็นนะคะอาบออนเซ็นนะคะ
อ๋อ อันนี้สองห้องนอน แล้วก็นี่มี
ห้องน้ำด้านหลังเป็นออนเซ็นนะคะ
ห้องน้ำโอเค
ไปเปิดดูได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ
ห้องนอนใหญ่
มีน้องมีน้อง
จับฉลากนอน
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มี
สระว่ายน้ำ
อันนี้เป็นเตียงเล็กข้างบนเตียงใหญ่ข้างล่างนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้จะเป็น
อ่า อันนี้มี ห้องนอน สำหรับหกท่านนะคะ จะมีเตียงล่าง เป็นห้าฟุตสองเตียงนะคะ แล้วก็จะมีเตียงสามฟุตครึ่งอยู่ข้างบน เป็นเตียงเล็กอีกนะคะ โอ้ ที่นอนน่านอนมากเลย ที่นอนของที่นี่เขาใช้ Dunlopillo นะคะ ทั้ง เอ่อ ที่นอนแล้วก็หมอนด้วย เรามาดูส่วนของห้องน้ำนะคะ ในห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วย แล้วก็โซนด้านนอกค่ะ เป็นออนเซ็นน้อยๆอยู่ตรงนี้ อ่า
บ้านนะคะไม่จะได้ไม่เจ็บเท้าค่ะ
ค่ะ โอเค
อันนี้
ห้องครัว
อันนี้คือ รหัส Wi-Fi
รหัส Wi-Fi มาสะพูวิลล่า
อันอ่าอันนี้คือร้านมินิมาร์ทอยู่ตรงนี้ถ้าโทรเขาไม่รับแสดงว่าลูกเขาไม่อยู่แต่ว่าเขาอยู่ ร้าน
โอเค
มันอยู่ตรงนี้ใกล้นิดเดียวเนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็
อ่า
อันนี้คือน้ำที่เราใส่ไว้ให้ดื่มได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเรากรองแล้วนะคะ
โอเค
อันนี้คือนี่ไมโครเวฟแก้วน้ำนี่น้ำที่ตรงนี้ดื่มได้เพราะว่าเรากรองมาแล้วค่ะกรองแล้วค่ะ
ไมโครเว ฟ น้ำทานน้ำดื่มใช่ไหมคะ อ่ามีน้ำดื่ม
แล้วที่ตัวทำลายอาหารอยู่นี่นะคะ
อ๋อใส่เศษอาหารไปใช่ไหมคะ
เราจะทำตามสูตรนี้แล้วกดตามนี้นะคะ
ไหนดูคะดูก่อน
ดูเลยค่ะ
ใส่เครื่องบด อันนี้บดได้ บดไม่ได้ก็คือทิ้ง ใช่ไหมคะถ้าบดได้
ใช่ กดได้คือใส่แล้วพอใส่เสร็จปุ๊บเราใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็มากดตัวนี้นะคะ
กดปุ่ม โอเค
เออนี่ถ้วยชามอยู่ตรงนี้นะคะ
โอเค
แล้วหม้อหุงข้าวหม้อทอดอยู่นี่นะคะ
อุ้ยมีหม้อทอดด้วย เราจะทอดอะไรดี
ค่ะ และนี่กระทะหม้อกระทะอยู่ตรงนี้นะคะนั่นถังขยะถ้าหากว่ามันเต็มเรามีถุงสำหรับสำรองอยู่นี่นะคะ
ค่ะ
แล้วนี่ก็กระติกน้ำร้อนที่จิ้มฟันที่จิ้มขนมปัง
อืม <laughs> มีเยอะเกินกว่าจะใช้
อ่านี่แก้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่เครื่องใช้อยู่นี่นะคะกาแฟอยู่นี่
อ๋อโอเคมีกาแฟ
ที่ล้างชามเขาวางไว้ให้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
กระดาษอยู่ตรงนี้ครบนะคะ
ค่ะ โอเค
ต้องการสั่งอะไรสั่งได้นะคะแล้วเมนูอาหารอยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ ทีนี้เห็นว่ามีสั่งอาซีฟู้ดกับพวกหมูกระทะอะไรอย่างนี้ได้เหรอคะ
ได้เลยค่ะดูเลยค่ะ
โอเค อ่ามีเมนู
นี่ค่ะมาดูเลยนะคะ
โอเคค่ะ
นี่มีอาหารญี่ปุ่นมีทุกอย่างเลยค่ะอันนี้คือร้านน่ะคืออ่าคืนนี้ตรงร้านที่ลูกค้าไปอยู่เมื่อกี้นะคะ
อืมก็คือโทรไปสั่งได้เลย อ๋อ นี่คือร้านเมื่อกี้
ค่ะอันนี้คืออาหารญี่ปุ่นนะคะ
อาหารญี่ปุ่น
อันนี้อาหารทะเลสดค่ะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเราจะสั่งได้เขาก็มาส่งเหมือนกัน
อันทะเล ค่ะ แล้วหมูกระทะล่ะเห็นมีหมู
หมูกระทะกำลังหาอยู่เนี่ยมีอยู่เนี่ย
กำลังหาใบหมูกระทะ
ใช่ใช่
สระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระสีดำ โอ้ น่าเล่นมาก
ไหนยิ้มดิ
ฟองฟอดเลยค่ะ โน่นโน่นเขาอยู่บ้านนู้น
อ้าว
เขาอยู่กันคนละอ่างค่ะ
เอาก็มีสองอ่างเหรอ
เขามีสองอ่างค่ะ
น้ำตรงนี้มันไหล
สบายไหมคะ สบายครับ น้ำอุ่นกำลังดีไหมคะ กำลังดี แม่ครัวค่ะแม่ครัว เมนูวันนี้นะคะ หมูกระทะหมากกระทุ
เห็นเห็นหลานกินได้อีก็มีความสุข
และปู และนี่ก็คือปลาหมึก โอ้ทำไมปลาหมึกไปเร็ว แล้วก็กุ้งเผา แล้วก็หอย และข้าวผัด ดูถ้าเราจะกินกันเก่ง อร่อยไหมฮะ อือหือ หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม แจมจะแดมแจมว้าวนับปัดดาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วเนาะ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อยากถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันร้องใจอ่อนนอนกอดหมอน
ความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ